เอาเฮาคุณผู้ชม พบผลไม้ที่กินได้ข้างทางครับ อันนู้นเอาไม่ถึงครับมันสูงครับนะ นี่ มีให้เราเลือกหนึ่งแกน ลองชิมความหวานดูนะครับ เขาคือ มะขามจ่มโอ้ขอโทษครับมะขามเทศครับคุณผู้ชม โอ้โอ้ความพยายามคุณผู้ชม อยากลองชิมสักฝักแน่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าคุณผู้ชม ความอยากกินครับทำให้เกิดความมุ่งมานะ พอแล้วครับ ชิมเพื่อให้รู้รสชาติครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวจะชิมให้ชม มันจีหวานจีฝาดจีลำ จีลอยจีลอย หรือจีแซ่บจีแซ่บ ล้ำขนาดครับ